สวัสดีค่ะเพื่อน
นี่น้องเฟรมมาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ชาวบุรีค่ะเพื่อนเริ่มจากโซนที่หนึ่งคือโซนนี้ค่ะเพื่อน
อ่ะ อาหารเยอะมากใช่ไหม ชมเมนูกันดีกว่า น่าทานมากนะ
ปลาหลายอย่างเลย นี่เป็นต่อเป็นตรงนี้ค่ะ
น่าทานไหม
นี่นะคะที่เปิดแล้วตรงนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะไป นี่ร้านที่น้องไปชอบสุดค่ะ นี่ค่ะของโปรดเฟรม
อ่าไปหามาม่ากันดีกว่า
ของโปรดเฟรมเลย ค่ะแล้วก็มาลองนะคะก็เลือกของอย่างนี้อยู่ แล้วก็จะหิวมากแล้วด้วย
อือฮึ มาได้ของทานยัง
กำลังเดินสำรวจ
อันนี้โซนกระทะร้อนอ่าไปดูของเย็นมั่งไปมีอะไรมั่งนี่นะคะ แซลมอนต้มซีอิ๊ว
เพื่อนๆคะ มาดูอะไรตรงนี้ค่ะ
อืมน่าทานมากเอาเร็วๆค่ะ
ก็มีฝั่งนี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวหมดเวลาก่อน
อันนี้ค่ะเขาก็
นี่ค่ะน้องไปอยากเลือกไปทานแล้วค่ะ
อื ม
น้องเป็นทำไม่อร่อย
อ่าเอาน้องเฟรมใส่ถุงมือแล้ว
ขาเป็ดค่ะขาเป็ดน้ำแดงค่ะ
อืม อ่าต่อไปค่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ถุงมือน้องเคยมีถุงมือไหม
ปลาซอสน้ำใส่ ใส่สีสีสี
อืมปลา มีบิงซูด้วยนะ
หมูผัดซอส อันนี้อะไรไม่รู้อันนี้อะไร อ๋อมะเขือม่วง
โอเค
นี่กิน ค่ะกินอันนี้ตัวเขือม่วง
มีรสชาติมาด้วยอ่ะ
อืม
มีไอ้นี่ตักมาให้เราเราด้วยค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะนะคะ
ตรงนี้ค่ะ ใส่นะคะ
หลังจากไปตักมาแล้วนะครับเป็นไงมั่งโอ้โหแต่ละอย่าง
เราเน้นคืออาหารดิบ
อือหือ
เราเน้นอาหารดิบ
น่าทานมากดูสีสันของเนื้อปลา ว้าวใช่ไหมนี่ของโปรดน้องเฟรม
ค่ะเพื่อนๆน้องเฟย
คืออะไร
ตักสตรอเบอรี่มาด้วยนะคะแล้วก็นี่ค่ะของโปรดน้องเฟยซูชิมาแซลมอน
อืมขาดไม่ได้เลยนะชะมานที่นี่
รสนี้คือ
โอเคเดี๋ยวครอบครัวเราขอตัวทานก่อนดีกว่าเนอะ
ถูกใจมาก
ถึงแล้วค่ะ
เดี๋ยวแล้วค่ะหมอม้าไม่พูดจาแล้วค่ะ
ถึงมาก
หิวมาก นี่แซลมอน ขอตัวทานก่อน
ไปแล้วค่ะ
เฟรมได้อะไรมาคะ
นี่ค่ะเพื่อนๆสองอย่างนี้
ไข่ปลาใช่ไหม
นี่อันนี้เป็นไข่ปลากับอันนี้นะคะส่วนอันนี้เป็นอันนี้เปล่าๆนะคะ
อืม อ่าลองชิมไข่ปลาได้เป๊ะในปากเปล่า
อันนี้คือน้องเฟย์ใช้
แตกเป๊ะไหม
ช้อนของอันนี้นะคะ
ฟินเวอร์ใช่ไหม
ของปลา ไข่ปลาของแท้ค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ของใครอันนี้ของมาม่า
ไม่เชื่อหรอก มามาค่ะ
อืมห่อสาหร่ายด้วยของมาม่า
นี่เลยนะคะ เห็นไหมคะว่าแตกออกมาเป็นน้ำเลย
อืมที่นี่เป็นไงโอเคไหม
เห็นเห็นชัดกันไหมคะเดี๋ยวน้องเฟรนจะกินให้ดูอีกรอบ
อือหือ อือหือ
ออกมาเป็นน้ำของเพื่อนๆ
ถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนเพื่อนอยากทานมาที่ไหนครับเนี่ย
ชาบูชิค่ะที่ไอ้นี่นะคะที่อะไรคะป๊าป๊า
นี่กลับบางนาใช่ไหม
เมกาบางนานะคะนี่นะคะแล้วอันนี้ของแม่ฝนค่ะแม่ฝนเพิ่งได้มาเมื่อกี้
ครับมาเอาอะไรมาให้ทานกันเนี่ยโอ้โห
อ๋อ อันนี้ของมาม่า
มีสาหร่ายห่อด้วย <laughs> เดี๋ยวนะครับ
เหนียวค่ะ
อันนี้ก็
เหนียวมากเลย
อันนี้ก็หมูชีสนะครับมาใหม่
นี่นะคะเพื่อน
เนื้อ
สวยไหมคะ
มีกุ้งมาม่ามาอีกแล้ว
อือหือติดฟัน
อันนี้ปลา
ว่าติดฟัน
โอเคขอตัวทานต่อก่อนดีกว่านะ
ติดฟัน ติดฟัน
โอ้ย มีแต่ของอร่อยเป็นเป็นไรครับเนี่ย
เย็นมือ
<laughs> น้องเฟยไปเอาอะไรมา
ไอติม
รสชาติเป็นไงลองชิมนะ ลองชิมดู
เย็นมือมากเลยค่ะเพื่อนๆเมื่อกี้มือแดงจ้าเลยอะ เย็นมือมากเลยตอนถือมานี่ค่ะ
เนี่ย ดูเดี๋ยวเป็นดูเป็นเกล็ดน้ำแข็งเลยใช่ไหม
เพื่อนๆคะดูสิเนี่ยอันไอช็อกโกแลตนี่ค่ะเหมือนว่าน้ำแข็งมันติดเพียบเลยค่ะ
เป็นหิมะเลยใช่ไหม
แถมเนี่ยนะคะ ดูนะคะว่าพี่เขาเลือกลูกสวยๆมาให้น้องเฟนทั้งนั้นเลยค่ะ น้องเฟนจะลองชิมนะคะรสช็อกโกแลตก็เลยนี่ค่ะ อืม
เป็นไง
หวานหวานมีความหวานหอมอร่อย แล้วก็ เหมือนว่ารสชาติช็อกโกแลตที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นแต่ว่าคล้ายที่อื่นนิดนึงค่ะ
โอเค
ส่วนวานิลาที่นี่นะคะน้องเฟยมาลองชิมดูค่ะวานิลาที่นี่ลูกอ้วนมากเลยค่ะ
กลมดิกเลยใช่ไหม
กลมบิ๊กเลยอ่ะ
พี่ก็ตั้งใจทำให้ไงใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้คือ อันที่อ่ะ เขามีลูกไม่สวยเยอะเลยค่ะแต่ว่าเขาตักลูกสวยๆมาให้น้องเฟรมนะคะ
โอเค
อันนี้นะคะคือวานิลานะคะขอลองชิมอีกรอบค่ะ นี่นะคะ
ไม่แน่ใจใช่ไหม
อืม วานิลาที่นี่มีความหวานหอมมันๆค่ะแล้วก็ วานิลาที่นี่แตกต่างจากที่อื่นไม่เหมือนที่ไหนเลยค่ะที่นี่แตกต่างกว่า
นะ
แล้วสองรสนี้นะคะ แตกต่างกว่าไปด้วยความที่เป็นไอติมญี่ปุ่นค่ะ
โอเคถูกใจไหมคะ
ถูกใจมากเลยค่ะเพื่อนๆและน้องเฟยจะลองทำแบบนี้นะคะ
อืมแม่ฝนมาอีกแล้วค่ะ แม่ฝนพลาดไม่ได้ครับปลาดิบค่ะแดงแปรด
เพื่อนๆคะน้องเฟรมน้องเฟรมจะมาลองใช้วิธีนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆน้องเฟรมขอถามหน่อยค่ะใครชอบกินแบบ
มีหม้อไฟ
วานิลาเปล่าๆหรือช็อกโกแลตเปล่าๆบ้างนะคะพิมพ์มาด้วยนะคะส่วนน้องเฟยชอบกินสองแบบนะคะแบบวานิลาเปล่าๆช็อกโกแลตเปล่าๆกับแบบรวมค่ะแบบนี้ค่ะ
มิกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ mix and match ค่ะแบบนี้ค่ะ
โอเคขอตัวทานกันก่อนดีกว่านะ เพื่อนๆน่าจะจะทนไม่ไหวเหมือนป๊าป๊าแหละป๊าป๊าก็ทนไม่ไหวแล้วค่ะ
อร่อยมากมาก คุณตากล้องคะ
ขอตัวไปชิมก่อนค่ะ
ป๊าป๊าลองชิม
ซวดแล้วค่ะ
ป๊าป๊าลองชิม
อ้าว อืมเป็นไงครับน้องเฟรมไปเอาอะไรมาอีกแล้วครับเนี่ย
กินชูแล้ว
วิงซูเมลอน
โอ้โห ชิมแล้วเป็นไง
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ตรงนี้นะคะไม่อยากให้ดูนะคะน้องไปแอบชิมก่อนก่อนที่จะให้เพื่อนๆดูนะคะ
เนื้อเป็นไง
อดใจไม่ไหวใช่ไหม
กินไปแล้วค่ะ
พอดีคุณตากล้องกำลังทานน้ำอยู่ค่ะหันมาอีกทีแกว่งเลยค่ะ
เนื้อเนื้อเป็นไง
ไม่ ไม่ทันแล้วใช่ไหม ไหนลองชิมชิมให้เพื่อนๆดูสิ
เนื้อเป็นไงเนื้อนิ่มไหม
เนียนไหม
นี่ค่ะ เขามีนมข้นหวานด้วยนะคะนี่มีนมข้นหวานแล้วก็มีเนื้อของ น้ำแข็งเกล็ดของบิงซูนะคะเสร็จแล้วก็อันนี้จะเป็นแยมแยมไอ้นี่ค่ะ
อ่า
เมลอนเราจะมาชิมดู
เยมเมลอนใช่ไหม อืม ฟินเวอร์เลยนะเมนูนี้แนะนำเพื่อนๆไหม
ไม่ฟินค่ะแต่ว่า เย็นฟัน
<laughs>
เย็นฟัน
ถ้าเกิดเพื่อนเกิดเพื่อนเพื่อนสนใจลองมาทานกันได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตามมาเลยใช่ไหม ที่น้องเฟรมปักหมุดไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะไปปักหมุดไว้ให้เรียบร้อย
ที่นี่น้องเฟรมก็มาทานครั้งแรกเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ประทับใจไหมคะ
ว่าชอบทำว่า
<laughs> ก็เลยอยากมาแนะนำเพื่อนๆให้ตามมาใช่ไหม
ตอนแรกเราว่าจะมาทำอะไรที่นี่คะแม่
มาซื้อของใช่ไหม
ซื้อของที่
เลย
เมกะบางนา
หิวพอดี
ตอนแรกเราก็จะมาซื้อ ของ
ที่เมกะบางนา
แม่ฝนนะคะเป็นคนที่ต้องขายของโดย เฟซค่ะก็เลยจะมาซื้อของกันนะคะเพื่อนๆแล้วต่อไปหิวกันค่ะเรามาเจอร้านนี้นะคะ หาหาร้านต้องนานค่ะกว่าจะเจอนะคะ
ป้า ไม่ใช่ป้าโดนป้ายยา
หืม
ป้าโดน
ปลาโดนหลอกมาค่ะ
ป้าโดนป้ายยาไงแม่ป้ายยาป้าแล้ว
อืม
หมอม้าหมอม้าบอกว่า
เรียกมา
จะพามาซื้อของ
อืม
ไปไปมาแม่ลูกบอกว่าหิวค่ะ
หิวค่ะเสร็จแล้วก็หาร้านไปทั่วเลยค่ะจนมาเจอร้านนี้ก็เอาร้านนี้จนได้ค่ะเพื่อนๆป้าโดนหลอก
เป็นแผนของแม่ลูกนี่เอง ปลาตก หลุมพรางใช่ไหม
ไปหมดเวลาแล้วค่ะเราต้องรีบกินแล้วค่ะต้องทำเวลาแล้ว
โอเคขอตัวกันค่ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้
บ๊ายบาย
ปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกัน อ่าบอกเพื่อนๆแล้ว
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาด คลิปต่อไปที่น้องเฟรมกำลังจะทำนะคะ และสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดเยี่ยมแล้วก็กดให้หัวใจน้องเฟรมมาให้น้องเฟรมเยอะๆด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่า
อยากให้น้องเฟรมไปรีวิวที่ไหน
ใคร อยากให้น้องเฟรมไปรีวิวที่ไหนให้หรือว่าใครมีร้านใครมีร้านอะไรที่อร่อยอร่อยนะคะ
พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาเลยใช่ไหม
พิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยค่ะ น้องเฟรมจะ
ตามไปใช่ไหม
ไปบุก ไปบุกถึงร้านเลยค่ะ เดี๋ยวน้องเฟรมจะไปรีวิวให้นะคะ แล้วใครจะส่งของอะไรมาให้น้องเฟรมรีวิวให้ก็ได้นะคะ น้องเฟรมช่วงนี้น้องเฟรมว่างทุกวันเลยค่ะ
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัว
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย